สวัสดีค่ะ พบกับรายการอาหารของช่อง Fit Food นะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำขนมลูกชุบค่ะ ซึ่งส่วนประกอบหลักที่เราต้องมีก็คือถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ เราจะนำไปแช่น้ำไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ ให้พองตัวอิ่มน้ำ ล้างให้สะอาดนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนึ่งนะคะ นำไปนึ่งนะคะ นานประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ จนกระทั่งถั่วเขียวสุก เทส่วนผสมลงไปในกระทะนะคะ และเราก็จะนำลงไปกวนจนกระทั่งแห้งไม่ติดกระทะเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็น้ำที่เราแช่ผงวุ้นไว้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เรากวนแป้งจนได้ที่นะคะพอเราพักให้เย็นค่ะ เราก็จะนำมานวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีเทคนิคนิดนึงค่ะ ก็คือเราจะใช้น้ำมันนะคะ ทามือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็นำมานวด เราจะปั้นท่าไหนก็จะไม่ติดมือเลยค่ะ ถั่วก็จะนิ่มเนียน แล้วก็ขึ้นรูปได้ง่ายด้วย พร้อมกันนั้นเราก็จะเตรียมสีนะคะ สำหรับเตรียมชุบค่ะ วันนี้เราใช้สีส้ม สีเหลือง สีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็สีแดงค่ะ ในส่วนของถาดที่วางนี้ส้มโอไม่มีโฟมนะคะ ก็จะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ ยึดติดกับสกอตเทป เจาะรูเตรียมเอาไว้ค่ะ แบ่งลูกชุบเป็นก้อนๆค่ะ แล้วก็คลึงเป็นลูกกลมๆเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวลูกแรกนี้นะคะ เราจะมาปั้นเป็นรูปส้มกันค่ะ ง่ายสุด กลึงเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็เอานิ้วก้อยนะคะ จิ้มบุ๋มลงไป แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวลูกนี้เรามาปั้นชมพู่กันนะคะ ก็เริ่มจากทรงกลมเหมือนกันค่ะ แล้วก็คลึงเป็นรูปหยดน้ำนะคะ ใช้ส่วนตรงอุ้งมือด้านข้างนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้ค่ะ กดลงไปนะคะ เดี๋ยวทำชมพู่อีกลูกนึงนะคะ จากที่กลมๆค่ะ ก็ทำเป็นหยดน้ำ อุ้ยหยดน้ำมากไปค่ะ กลมๆนะคะ แล้วก็ทำเป็นหยดน้ำ ก็ใช้ไม้นะคะ ต่อไปเป็นรูปมะละกอค่ะ เราก็จะเริ่มจากกลมๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำเป็นวงรีนะคะ ให้ส่วนปลายข้างหนึ่งเล็กกว่านะคะ แล้วก็บีบเชฟให้เล็กๆนิดนึงค่ะ ให้มีรูปร่าง จากนั้นก็ใช้ไม้นะคะ ทำเป็นลายของมะละกออันนี้เป็นพริกนะคะ จากที่ก้อนกลมๆค่ะ ก็พริกนี่ง่ายหน่อยค่ะ ทำเป็นลีๆแล้วก็แหลมตรงปลายค่ะ ใช้อุ้งมือตรงนี้ช่วยนะคะ โอ้พริกเม็ดนี้ใหญ่มาก พริกแดงจินดา ลูกต่อไปเป็นแอปเปิลค่ะ ก็เริ่มจากกลมๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วก้อยค่ะ กดบุ๋มลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ส่วนอุ้งมือตรงนี้นะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้มันมี ให้ ให้มีเชฟค่ะ ให้เป็นปลายแหลมๆ แล้วก็กดตรงปลายนี้อีกทีหนึ่ง ถัดไปเป็นไม้ยมค่ะ เริ่มจากกลมๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ค่ะ กด ลายของมะยมนะคะ สี่ด้านตรงข้ามกันโดยรอบค่ะ แล้วก็บีบเข้ามานะคะ เฟรบ ไม่ละ <laughs> มะยมใหญ่มาก อ่ะโอเค มะยมค่ะ ต่อไปเป็นมะม่วงค่ะ ก็เริ่มจากกลมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คลึงเป็นหยดน้ำค่ะ ปลายแหลมๆนิดนึงค่ะ มะม่วง น้ำดอกไม้ ลูกนี้จะเป็นแครอทค่ะ เริ่มจากกลมๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำเป็น ลีลียาวๆนะคะ ตรงปลายนี้แหลมนิดนึงค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราจะแบ่ง เป็นข้อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บิด ตรงปลายสามครั้งค่ะ ได้เป็นใบแครอท แล้วก็ตรงนี้ กดสามครั้งอีกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวลูกสุดท้ายนี้นะคะ เราจะทำเป็นลูกเต๋าค่ะ ก็บีบเป็นสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นเราก็จะเสียบกับไม้นะคะ แล้วก็นำมาชุบสีค่ะ แล้วก็ พักไว้ให้แห้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักไว้ผึ่งลมไว้ให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปชุบวุ้นค่ะ หลังจากที่พักไว้ให้แห้งนะคะ เราก็จะทำการชุบวุ้นค่ะ โดยจะทำการชุบทั้งหมดสองครั้งนะคะ